ตัวนี้แล้วคิดว่าขายได้ไหมเอางี้
ได้ครับอาจารย์
มีจุดขายอยู่ตรงไหนมีจุดขายอยู่ตรงไหนอ่าคุณนเรศแชร์หน่อยเร็ว
จุดจุดขายใช่ไหมครับ
เออ
จุดขายตอนเนี้ยนะครับถ้าถ้าเรา
ใช่
เราเอาเอาแบบเดียวกันนะครับกับกับทุกๆทุกๆบริษัทที่ที่เป็นคล้ายๆกันนะครับ
อืม
อ่าตัวของเราจะคล้ายกับสีบานเย็นมากครับ
อืม
ที่ที่เขาขายดีอยู่ตอนเนี้ยครับ
อืมอืมอืม
ครับแล้วก็ตัวเบี้ยเราถูกกว่าแล้วก็ความคุ้มครองอ่าของเรานะครับข้อเก้าข้อสิบข้อสิบเอ็ดเนี่ย
อืม อืม
ของเราเต็มครับ
ของเขาไม่มีใช่ไหม
นะครับมี เขาไม่มีครับ
อ่าเนี่ยคือคือกำลังจะบอกว่า นะเราก็เลือกมาแล้วล่ะเราก็ไปเปรียบเทียบมาแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกเนาะว่าเอ่อหลายๆค่ายนะคะพอเขาดั้มลงมาเนี่ยเขาไม่คุ้มครอง ตัวฟอกไต เอ่อเคมี
ก็ไปล้างไตครับ
รังสีเออนั่นแหละ
เนื้องอกครับมะเร็ง
ใช่
อย่างเงี้ย
อ่านั่นแหละค่ะจ้ะ
ครับเขาเขาต้องซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มของเราก็กลายเป็นว่าของเราก็จะคล้ายกับ
อืม
บริษัทอายุอายุมั่งกรุงไทย
ไม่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 เอาเอาเอาสีเอาสีเอาสีพอเอาสีพอ
อ่าน้ำเงินน้ำเงินฟ้าครับตัว double นะครับ double โรคร้ายเงี้ยครับก็ไปเท่ากับสีแดงตามภูเขาอะไรเงี้ยครับมันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าตอนแรกก็ต้องเราออกช้าเพราะว่าผมผมผมคาดว่าที่ออกช้าเพราะว่าเราคงจะไปรวบรวมทั้งหมดนะครับอีกยี่สิบสองบริษัทนะครับแล้วเอามาออกเป็นบริษัท
เอออ่าอะไรแบบนี้ อืมอืมอืม อืม <laughs>
คือที่ผมดูทุกทุกทุกช่องเลยอะครับและดูแล้วครับแล้วฟังแล้วเมื่อกี้
อ่ะ
คือมันเหมือนกับรวมทุกๆบริษัทนะครับเข้ามาอยู่ในในอันเนี้ย
อืมเอาจุดเด่นของหลายๆบริษัทแล้วก็เอาเบี้ยให้เราแบบอ่านะ
อ่า แต่จุด ใช่ ใช่แล้วก็จุดเด่นที่ที่ผมกล่าวมาหลายบริษัทเนี่ยยังเก้าสิบวันอยู่ไงของเราสามสิบวันหลังสามสิบวันก็แฟกเคลมได้อันนี้เป็นจุดขายที่เด่นที่สุดในตลาด
อ่าถูกต้องถูกต้อง ค่ะ
นะครับเพราะว่าแล้วก็เบี้ยเนี่ยเบี้ยนี่ผมเทียบเทียบดูอ่ะ ก็ต่างกันนะครับเบี้ยเราถูกนะต้องต้องบอกก่อน
อืม
นะครับถูกแล้วก็เมื่อกี้ยังคุยกันเลยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมต้องซื้อเพิ่มกันแล้ว
<laughs> อ่ะมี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 คนมาบอกว่าเฮ้ยแต่ทุนเราอะเริ่มแสนห้าเขาเริ่มห้าหมื่นอ่า ของเขาคือจะบอกว่าเขาเริ่มเหมือนเป็นเหมือนแพ็กเกจไงเขาเริ่มเหมือนแพ็กเกจแต่ของเราเราเป็นสัญญาเพิ่มเติม
คือ
ถูกไหม
คือถ้าไปดูไปดูเบี้ยครับวันนี้ถ้าเกิดโอเคเราจ่ายเบี้ยที่ถูกกว่ากันหรือเท่ากันแต่คุณ
อืม
ได้ความคุ้มครองที่แสนห้าวันนี้เหมือนกับว่าเขาคุณจ่ายเงินไปแล้วอ่ะคุณได้ความคุ้มครองคุณจ่ายเงินเท่ากันคุณได้ความคุ้มครองห้าหมื่นกับแสนห้าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเราอ่ะเราอันไหนก่อนเราอันนี้ก่อนอันดับแรกไม่ต้องไปถึงเรื่องสุขภาพเฮ้ยเราก็ต้องมองให้จ่ายเมื่อเราจ่ายเบี้ยเท่ากันที่ที่หมื่นสามแต่เราเป็นอะไรไปปุ๊บเนี่ยอีกบริษัทหนึ่งได้แค่ห้าหมื่นอีกบริษัทได้หมื่นหนึ่งก็มีอ่ะเอาง่ายๆอ่ะได้หมื่นหนึ่งก็มีแต่ที่บริษัทครูเนี่ยให้แสนห้าอันนี้ช็อตแรกละ
อืม อืม ใช่ อืม อืม
ถูกไหมครับ
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งอันเนี้ย
นะ
ยังไม่รวมสัญญาหลักนะคะ
ฮะหมายถึง
อันนี้เป็นอ่าของเพราะว่าของเราตัวนี้เป็นไรเดอร์นะของเราตัวนี้เป็นไรเดอร์
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะสัญญาหลักเราจริงๆแสนห้าเบี้ยก็อยู่สองสามพันบาทเองครับ
ค่ะ ใช่อืม <laughs> เบี้ยเราก็ไม่ได้แพงอยู่แล้ว
มันมันไม่มันไม่เท่าไหร่ ใช่ครับไม่เท่าไหร่เมื่อเมื่อรวมกันแล้วอะนะครับผมผมดูกันแล้วว่ารวมกันแล้วเนี่ย
อ่า
ผลประโยชน์อะสัญญาหลักของเรามันก็ไม่ได้ทิ้งด้วยซ้ำนะมันก็ยังอยู่
อืม ถูกอืม
จริงจริงๆผมผมยังบอกลูกค้าเสมอเลยว่าบางทีลูกค้าบอกว่าทิ้งไปเถอะเบี้ยสุขภาพมันไม่มีอะไรมันมีแค่ห้าหมื่นผมเคยได้ยินมานะทุกครั้งเลยแต่พอพอจะทิ้งของ
อ้าว เงิน เงินก็คือเงิน
พอจะทิ้งของผมปุ๊บไอ้ของมันได้ทิ้งไม่ได้นะมีตั้งแสนห้ามันมันต่างกันนะต้องมองด้วย
อ่าถูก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 อ่าอันนี้เป็นอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นคือคือเอาง่ายๆนะคะว่า เอ่อประโยชน์ของสัญญาหลักกับประโยชน์ของสัญญาเพิ่มเติมมันมีประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ถูกไหมเออเวลาเราเวลาเราคุยกับลูกค้าเนี่ยอืมนะ
ใช่ เห็นไหมครับอย่างเขาจะ
มันมีประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่อืม
ทิ้งแสนห้าเนี่ยผมว่าทิ้งง่ายกว่านะเพราะว่าเหมือนไม่มีอะไรอะเอ้ยโทษทีทิ้งหมื่นห้าไอ้ทิ้งห้าห้าหมื่นเนี่ยเหมือนไม่มีอะไร
ห้าห้าหมื่นอ่าอ่า
พอมันจะทิ้งแสนห้าเงินแสนนะครับเมื่อเมื่อจาก
อืม
หลุดไปที่แสนเนี่ยคนเรามันจะมีความรู้สึกว่าเสียดาย
อืม
นะครับก็เลยส่วนใหญ่ลูกค้าหลักจะไม่ค่อยทิ้งกันจะเก็บกันไว้และอย่างพอเรามามองในเรื่องของของตัวสุขภาพเนี่ยมันเนี่ยมันต้องมันต้องโฟกัสไปที่อาจจะเบี้ยสูงกว่าที่อื่นสักพันครึ่งพันอย่างเงี้ยแต่ว่าความคุ้มครองเราเอามาเอามา take เลยนะเอาความคุ้มครองแต่ละตัวมา take เลยว่ามันต่างกันตรงไหนอย่างที่ผมบอกอะวันนี้เราเราชนกับพลัด
อืม
พัดบานเย็นทั้งหมดเลยที่เขา up level ใหม่เพิ่มเบี้ยใหม่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราของเราไปชนปุ๊บเนี่ยเราชนะอย่างที่ผมบอกชนะตั้งแต่โอเคเรื่องค่ายามันมาเท่ากันแล้ว แต่ของเขายังล็อกอยู่สองหมื่นสิบสี่วันเหมือนกันเอ้เราก็ได้เปรียบเห็นไหมครับ
อืม อืม
อ่า
ค่ะ
พอมาข้อเก้าข้อสิบข้อสิบเอ็ดอ้าวเราก็ได้เปรียบอีก
ค่ะ
นะครับเขาไม่มีเรามีพอไปวายุพักวายุพักไม่มีพื้นฟูกายภาพบำบัดเอ้เราก็มีอีกเห็นไหมนี่คือข้อได้เปรียบ
อ่าโอเค
ทุกอย่างเลยครับเรามีอย่างเงี้ยคือมันมีหลายตัวครับ
ค่ะ อืม
follow up follow up เนี่ยหลายๆที่เอาหลายๆที่ให้สองครั้ง ของเราสามสิบวันถูกไหมครับแต่ไม่จำกัดจำนวนครั้งถือว่าก็หลายๆโรงพยาบาลก็ตกใจครับเพราะลูกค้าผมเคลมแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะคือคือคือต้องบอกว่าเอ่อ จริงๆเวลาพลูจะออกผลิตภัณฑ์แต่ละตัวค่ะ เขารู้นะแล้วที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตัวเนี้ย นะถ้าถ้าท่านท่านเอดีจะต้องจะทราบเพราะว่าเขามา survey ไว้ก่อนแล้วว่าเราอยากได้อะไรถูกไหมเออ
ใช่
นะคะแล้วเราก็มีคุยกันแล้วว่าเฮ้ยออกถ้าออกมาก็ต้อง สามารถสู้ในตลาดเขาได้แต่ว่าสิ่งที่แต่ว่านะคะเอ่อสิ่งที่อาจารย์อยากจะเสริมคุณนเรศเนาะสำหรับทุกท่านนะคะเวลาที่บอกว่าเฮ้ยของเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยของเราไม่เห็นมีตรงนั้นไม่เห็นมีตรงนี้ อยากจะบอกว่าเวลาเปรียบขอให้เปรียบที่มันใกล้เคียงกันหรือให้มันใกล้เคียงกันที่สุดถูกไหมคุณนเรศอ่านะคะอย่างที่เกสอาจารย์บอกอ่ะไม่ใช่ว่าเอาแผนห้าล้านเราแล้วไปเทียบกับแผนสามล้านเขาอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเบี้ยเราแพงกว่าอันนี้โกรธ
ใช่
ถูกไหมเออต้องดูข้างในด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไป เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปเจออีกว่าอันเนี้ยเออบริษัทสีแดงเนี่ยเขาสามล้านแต่เขาคุ้มครองตั้งสิบห้าล้านน่ะเดี๋ยวก็จะไปเจออันนี้อีก
อ่า นะคะ
อ่า เบี้ยอ่าเบี้ยก็หนีอีกเบี้ยเขาหนีไปแล้วเบี้ยเราถูกกว่าแต่ความคุ้มครองเราคือคือความรองยิบย่อยที่มันจ่ายจริงอะครับอาจารย์ที่มันจ่ายจริงๆที่มันจ่ายจริงเนี่ยอันเนี้ยของเราอะตอบโจทย์นะเพราะว่าลูกค้าผมใช้แล้วใช้ทั้งสองอย่างนี่แหละเขามีทั้งสองอันเลย
ครับ ครับ อืม
นะครับทั้งสีฟ้านะครับทั้งสีฟ้าทั้งสีแดงเนี่ยลูกค้าผมก็ซื้อของเราไว้เนี่ยนะครับก็ลองเอาไปเปรียบเทียบใช้กันของเรานี่ไม่มีส่วนต่างโรงพยาบาลเดียวกันเข้าเหมือนกัน
อืม อืม
ทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับเจ็บป่วยเท่ากันอาการเดียวกัน อ่าเพราะเป็นเป็นทั้งบ้านอย่างเงี้ยครับ อันนั้นเขามีประมาณสิบล้านกับสิบห้าล้าน ครับอย่างเงี้ยครับของเรามีประมาณเจ็ดจุดห้าล้านอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยมันก็เอาไปเปรียบกันปุ๊บมันก็มีส่วนหนึ่งที่
ค่ะ
follow up อย่างเงี้ยต่างกันแล้วเวลาต้องไปต่อเนื่องอย่างเงี้ยครับเราได้ต่อเนื่องตลอดนะครับสามสิบวันหลังออกจากโรงพยาบาลแต่หลายๆเพียงอยู่แค่สองครั้ง
อืม ค่ะ อืม
นะครับอันนี้อันนี้จริงๆตอนนี้ณปัจจุบันนะลูกค้าผม follow up หลายท่าน เราก็เลยมองว่าวันนี้สมัยก่อนคิดว่า
ค่ะ
follow up ไม่สำคัญโอ้ยมีเท่าไหร่ก็ได้ครั้งสองครั้งก็ได้เพราะคงมันคงไม่ follow up ต่อเนื่องตลอดแต่จริงๆแล้วมันจำเป็นแล้วตอนนี้
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ยิ่งยิ่งตัวฟื้นฟูกายภาพบำบัดเนี่ยคือตัวฟื้นฟูเนี่ยยิ่งเป็นเด็กต้องเคาะปอดอย่างเงี้ยอันนี้ต้องใช้ละ
อืม
พอลูกค้าเปรียบเทียบให้เห็นเลยครับอีกอีกบริษัทหนึ่งนะครับอาจารย์ครับคือตัวเคาะปอดเนี่ยเขาไอ้เครื่องเคาะปอดนะครับเขาผลักไปเป็นตัวฟื้นกายภาพบำบัดฟื้นฟูแล้ว เขาไม่ได้เป็นเครื่องมือปกติแล้วนะเขาผลักมาในช่องนั้น
อืม ไม่ได้เป็นเวชภัณฑ์ปกติในช่องสองแล้วอืม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมันก็กลายเป็นว่าเอ้ยอีกสามพันห้าถึงสี่พันห้าแล้วแต่โรงพยาบาลนะ มันเป็นค่าใช้จ่ายตรงไหนมันมันก็เลยถูกระบุออกมาว่า มันก็เลยถูกระบุออกมาว่า ไอ้ตัวเนี้ย เป็นอยู่ในหมวดนี้หมวดฟื้นฟู
ค่ะ
เขาไม่จ่ายเพราะเขาไม่มีอย่างเงี้ยครับ
อืม โอเค
อ่า
นะ อันนี้คนเอ่อคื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 อจะบอกว่าเอ่อเจ้าพ่อขายประกันสุขภาพมา confirm แล้วนะคะเออท่านใดยังแบบว่ายึกยึกยักยักยังนู่นนี่นั่นนะคะอ่านะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะนะคะก็เอ่อจริงจริงๆคือตอนนี้คือเอาเอาตามสะดวกแล้วนะคะเอาตามสะดวกแล้วเพราะว่ามันเลยเวลาแล้วเนาะอ่านะคะแต่ด้วยความที่มันเป็นเอ่อวันแรกนะคะมันเป็นวันแรกนะโอเคค่ะท่านใดที่ทำข้อสอบแล้วคือเอาง่ายๆนะคะรักษาสิทธิ์ตัวเองเนาะอ่านะคะหนึ่งยังไม่ลงทะเบียนลงทะเบียนนะคะไม่ได้ยืนยันตัวตนว่าเฮ้ยตัวเองเป็นใครนะคะหรืออะไรยังไงยืนยันตัวตนในช่องแชทเนาะแล้วก็อย่าลืมส่งข้อสอบนะคะ
ครับ
อาจารย์ให้ คือพรุ่งนี้ไม่เกินเก้าโมงเนาะเออนะคะไม่เกินเก้าโมงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะต้องมาเสียเวลานั่งเก็บรวบรวมนะคะมาแมปกันอีกทีหนึ่งนะโอเคค่ะ
อาจารย์คะ อาจารย์คะ
ค่ะมีคำถามใช่ไหมมีคำถาม
ขอ ขอสักถามนิดนึงพอดีค้างคาใจไอ้เรื่องที่ว่ากำลังจะเกิดขึ้นไอ้เรื่องที่สาม ไอ้เรื่องที่ว่าทางกรมเขากำลังพิจารณาพิจารณาไปแล้วด้วย ว่าภายในสามปีเนี่ยอย่างของ Pru เนี่ยให้สามปีว่าโรคที่มันเป็น simple
เดี๋ยวเดี๋ยว
simple ที่ลูกค้าไปเข้า
สัก สักครู่นะคะสักครู่นะคะแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะคะอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะเอออาจารย์จะบอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องส่งค่ะขอแค่คุณมั่นใจว่าคุณกด
บ่อยๆ
submit ลงไปนะคะแล้วคุณเปิดดูคะแนนแล้วถ้าผ่านถ้าไม่ผ่านทำซ้ำนะไม่ผ่านทำซ้ำไม่ต้องรายงานคะแนนมาในนี้นะคะไม่ต้องค่ะไม่ต้องนะโอเคนะคะอ่ะคุณหมอพูดต่อค่ะเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหมคะขออภัยฮัลโหลเปิดไมค์พูดต่อค่ะไปไหนแล้วตะกี้อาจารย์อาจารย์อาจารย์ปิดไมค์ไปขออภัยค่ะฮัลโหลคุณคุณพิชยาไหมฮัลโหลค่ะฮัลโหลขออภัยค่ะ <laughs> คุณพิชยาฮัลโหลตะกี้ตะกี้ถามเข้ามาใช่ไหมคะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเปิดไมค์อีกทีค่ะฮัลโหลฮัลโหลขออภัยเอาหายไปแล้วอะฮัลโหลอ่ะอาจารย์อธิบายเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันนะคะที่ที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคือคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อทาง
ได้ยินยัง
คปภกับกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะเขาเอ่อเขามีนโยบายที่อยากจะให้เป็น second dollar มาหลายปีแล้วความหมายคือว่าไม่ต้องการให้เอ่อคือจะได้ไม่มีปัญหากันนะว่าเฮ้ยทำไมมันเข้าทีเข้าบ่อยเดี๋ยวไม่เคลมนู่นนี่นั่นบอกเอาเป็นรายเอ่อรายละเอียดกิจลักษณะเลยเป็นเงื่อนไขเลยนะคะถ้าเคลมด้วยโรคพวกนี้บ่อยๆบริษัทมีสิทธิ์ที่จะให้คุณ copay เออทีนี้ที่ผ่านมาค่ะต้องบอกว่ามีบางบริษัทพอเอ่อพอคปภเสนอมาเนาะอ่านะก็แบบทำบ้างไม่ทำบ้างที่สำคัญมีบางบริษัทไปถึงขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ะแต่ไม่ใช่ของครูเรานะแต่อาจารย์เคยเห็นบางบริษัทนะคะของเรามีสิบ ยี่สิบ สามสิบถูกไหมแล้วก็ลดเบี้ยห้า ห้า สิบ สิบห้าแต่มีบางบริษัทนะคะลงโทษลูกค้าไป copay ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีคปภ.ก็เลยต้องแบบว่ากลับมาคุยว่าเฮ้ยงั้นให้มันเป็น pattern มาตรฐานเดียวกันถ้าจะลงโทษลูกค้าในกรณีที่คิดว่าเคลมด้วยที่แบบเคลมบ่อยแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้จำเป็นออกได้เลยค่ะนะคะออกได้เลยค่ะท่านใดที่เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถออกได้เลยค่ะนะนะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วออกได้เลยนะคะอ่ะนะเอ่อก็คือคปภ.ก็เลยบอกว่างั้นคปภ.ขออั้นไว้ที่ตรงนี้แล้วให้มันเป็นมาตรฐานเดียวต่อไปทุกบริษัทถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขตรงนี้นะบังคับใช้ได้แค่สูงสุดเท่านี้พอค่ะคุณใช่ไหมตะกี้เราคุยกันเรื่องนี้เนาะ
ฮัลโหลอาจารย์คะ
ค่ะ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะไออาการพวกนี้นะคะบางทีเนี่ยถ้าในในรอบสามปีเนี่ยอย่างชกยกตัวอย่างไข้หวัดใหญ่
อืม
ไข้ไข้หวัดใหญ่ท้องเสียที่กี้รู้สึกอ่านผ่านๆที่อาจารย์บอก
ค่ะค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ท้องเสียหรืออะไรพวกเนี้ยเราควรจะมี limit ของความหนักเบาของการเข้าไหมฮะ ในการที่จะ
คือคือคือ
คิดว่ามันเป็นการเยอะอะ
คืออย่างนี้ค่ะ มันมีอยู่แล้วค่ะมันมีอยู่แล้ว
ฮะ อืม
มันอยู่ที่ว่าจากประวัติเอาอย่างนี้นะคะที่อื่นนะไม่รู้แต่ของ Pru เนี่ยค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ ของเราอะค่ะ
ของ Pru เนี่ย เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่เคลมให้ลูกค้าแต่อันเนี้ย
อือฮึ
ในกรณีที่ลูกค้า เอ่อ มีเจตนาที่จะเข้าไปนอนโดยที่ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ เออ
อืมค่ะ
นะเอาง่ายๆค่ะลักษณะคล้ายๆกับลูกค้าแบบเอะอะเข้าเอะอะเข้าอ่ะอ่านะ
อืม
ก็เลยต้องออกระเบียบตรงนี้มา
ดูจากความตั้งใจ
ถูกต้องค่ะแต่ถ้าเจ็บจริงป่วยจริงเออบริษัทพิจารณาดูเป็นเคสๆอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ดูจากความตั้งใจดูจากเจตนาค่ะ
ดีค่ะขอบคุณมาก
นะ
โอเคค่ะ
เออ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเขาออกเขาออกระเบียบออกมาเนาะก็เราก็ต้องเขียนระเบียบตามเขาแต่แต่กำลังจะบอกว่าจริงๆเรามีเรามีซับไตเติลอยู่ตรงนี้อยู่มากกว่านี้
อาจารย์แล้วไอ้เรื่องที่จะ no copay นี่คือ no copay เฉพาะ simple disease หรือว่ากลายเป็นว่าทั้งปีกรมธรรม์ no copay หมดเลยทุกเรื่องคะ
อ๋อ เอ่อคืออย่างนี้ค่ะ อ่ะ กลับไปดูไอ้ตัวตรงนี้เนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่เราคุยกันอ่ะถ้าใครถ้าใครดูเรื่อง
ใช่ใช่
New Health Standard แล้วมันมีตรงนี้ถ้าใครจำได้ตอนที่อาจารย์บอกว่า บริษัทมองว่ามันอยู่ที่เจตนาลูกค้าบริษัทจะดูว่าเอ้ยที่คุณเข้าเนี่ยคือบางคนบอกอุ้ยเคลมเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงยังไงก็เกินนึกออกไหมคะเออนะแต่ว่าหลักการคืออันนี้ที่คุยกับเคลมเนาะ เอาง่ายๆเราเราไม่มีหลักฐานว่าลูกค้าทุจริตเคลม ก็เลยต้องอาศัยว่าเฮ้ยคุณเข้าถี่เข้าบ่อยแล้วดูที่เจตนา เห็นไหมบางคนบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าเขาอุบัติเหตุก่อนหน้าที่จะมี simple disease เนาะ ตอนก่อนหน้าที่จะมี simple disease แต่พอเอา simple disease มาใช้เนี่ย มันเป็นการเอ่อจำกัดเรื่องของว่า แล้วมันโรคอะไรล่ะที่มันเข้าถี่เข้าบ่อยเนี่ยเออไหนบอกมาแบบบอกให้มันชัดเจนหน่อยซิว่ามันเป็นโรคอะไร นะคปภ.ก็เลยระบุมาเลยว่างั้นก็ระบุในส่วนของตัว simple disease เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> คือ อาจารย์อาจารย์หาก่อนเนาะอ่ะน่าจะเป็นตรงนี้โอเค นะคะ เนี่ยก็เลยระบุมาเลยนะคะคือถ้าใครสังเกตเนี่ยจริงๆอีตัว simple disease เนี่ยค่ะในสไลด์ของ เอช เอส เอ่อของ เอช เอ Well มันก็มีเนาะแต่ยังไม่บังคับใช้ ตอนนั้นยังไม่บังคับใช้เนาะแต่ถามว่ามันมีคำนิยามคำนี้หรือยัง simple disease มีแล้วการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ที่ มีโอกาสคือเอาง่ายๆค่ะ อ่าอ่ากำลังจะบอกว่า บางอาการมันไม่ต้อง admit มันเป็นแค่ผู้ป่วยนอก อันนี้เรานับแค่เฉพาะกรณีที่เป็น admit นะคะ
ปิดเสียง มิวิน
อ่าเรานับเฉพาะกรณีที่เป็น admit นะคะ กรณีที่เป็นผู้ป่วยใน นะ คือรายการป่วยพวกนี้ค่ะ บางทีมันเป็นแค่มันมันแบบมันไม่ต้อง admit อะ แต่ก็ขอ admit นะนะทีนี้เวลาที่บริษัทดูขอประวัตินะคะอย่างที่บอกเนาะว่าทำไมจะต้องมีระบุว่าเป็นโรคอะไรโรคอะไรนะคะก็เพราะว่าทำไมคะเออไม่งั้นมันก็จะมีการถามกันนะว่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าบริษัทบอกว่าไอเนี่ยไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ ก็เลยมีการระบุขึ้นมา ได้ค่ะใครสะดวกแล้วออกได้เลยค่ะนะคะโอเค
จริงๆก็ใช้เอ่อใช้ใบเคลมของคุณหมอเป็นหลัก เพราะว่าหมอเดี๋ยวนี้ก็บางคนก็ไม่ยอมให้ admit ในโรคที่มัน simple มากแล้วก็แบบไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
มีอาการ
ถูกต้อง
ก็คิดว่าน่าจะใช้จากจุดนั้นโอเค
อ่า ถูกต้องค่ะคือเอาง่ายๆค่ะคือเอาง่ายๆนะคะมันมีมีล่าสุดเนี่ยค่ะมีมีลูกค้าเราบางคนอ่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เขาบอกเขาอยากจะขอเข้าแต่หมอบอกว่าว่าอาการคุณมันไม่จำเป็นต้อง admit ไง งั้นอ่ะแต่อยากอยากจะขอ admit ไม่งั้นเบิกประกันไม่ได้โอเคแต่ว่าเดี๋ยวใบในใบรับรองแพทย์ผมจะเขียนนะครับว่าไม่มีความจำเป็นต้องนอนเออหมอก็บอกลูกค้าอย่างนี้เลยอ่ะเพราะอะไรคะ
เบิกไม่ได้
เออว่ามันเบิกไม่ได้ไงอ้าวก็มันมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะโอเคค่ะท่านใดสะดวกอ่าถ้าไม่สะดวกคุยต่อแล้วออกได้เลยค่ะ
อาจารย์ยังไม่ได้คำตอบนะคะว่าตกลงว่าพอสมมติเคสนี้โดนลงโทษแล้วอ่ะ
ว่า อืมอืม
ว่า จะโดน copay อะคำถามคือ copay ทุกเรื่องหรือว่า copay เฉพาะ simple disease
อ๋อ copay หลังหลังจาก copay แล้ว copay ทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วจะโดนปลดไหมจะได้ปลดไหมคะหรือว่าก็จะแบบ
อ่าก็คือเอาง่ายๆนะคะเอานี้เอาเอากฎเกณฑ์ของเราเนาะสามปีต่อเนื่องแล้วลงโทษในปีที่สี่ ถ้าสมมุติว่าปีที่สี่ที่โดนลงโทษไม่มีเคลมก็หลุดแล้วค่ะต้องเป็นสามปีต่อเนื่องเท่านั้น จริงๆแล้วของเราเนี่ย
อาจารย์คะ ถ้างั้นไม่แฟร์นะคะถ้าเกิดว่าไอ้โรคไอ้โรคที่บางอันที่มันจำเป็นจะต้องเข้าจริงๆอ่ะแล้วหมอก็ยืนยันว่าต้องเข้าอ่ะและเสร็จแล้วเกิดสมมติเขาดวงไม่ดีอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะเกิดเป็นมะเร็งปีนี้ปีนั้นก็ไม่ได้เป็นแต่เอ้ยปีนั้นก็เป็นโรคเอ่ออื่นที่มันเป็นหนึ่งในไอ้โรคร้ายแรงอะไรอีกปรากฏเปอร์เซ็นต์มันดันไปรวมกับไอ้พวก
ของเรา ค่ะ
simple ในบางอันแล้วมันเกินอ่ะ ก็เรียกว่าลูกค้าก็แย่นะฮะ
คือคุณหมอคือคืออย่างนี้ค่ะฟังที่ตะกี้นาบอกเนาะนาคุยกับเคลมเคลมบอกว่า
ค่ะ
เขาดูที่เจตนาของลูกค้าเขาไม่ได้ลงโทษลูกค้าทุกคนนะคะ
อ๋อโอเค
เขาดูที่เจตนาของลูกค้าเช่น เข้าทุกเดือนเลยไปนอนแล้วก็นอนเนี่ยได้ชดเชยรายวันด้วยหรือว่าทุกสามเดือนต้องเข้าครั้งหนึ่งทุกสามเดือนต้องเข้าครั้งหนึ่งเวียนกันเข้าคืออย่างเงี้ยคือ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 เขาบอกว่าดูที่เจตนานี่ไง
อืม
Prudential จะไม่ด่วนตัดสินลูกค้าผู้ถือกรมธรรม์จากพฤติกรรมการเรียกร้องสินไหมทดแทนในปีแรกในกรมธรรม์แรกนะในในปีกรมธรรม์แต่จะดำเนินการเก็บข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสินใจในปีกรมธรรม์ต่อไป คืออยากจะบอกว่าบริษัทอื่นเนี่ยค่ะที่ที่บอกนะเขาใช้แบบเฮ้ยปีนี้มีเคลมปีหน้าเขาลงโทษเลยแต่ของ Pru เรา
อืม
สามปีต่อเนื่องอันนี้คือของเรานะแต่ที่บอกว่าจะเหมือนกันทุกบริษัทคือตัวนี้ตัวที่บอกว่าให้เป็น copay สามสิบนะนะคะนะแต่ตัวนี้สามปีเนี่ยคือของ
ค่ะ โอเค
Pru เราเห็นไหมคะคือเอาง่ายๆค่ะ
โอเค
Pru เราก็มองว่าลูกค้าน่ะลูกค้าทุกคนน่ะเอาง่ายๆถ้าถ้าไม่ได้เจอหลักฐานจะถือว่าลูกค้ายังบริสุทธิ์อยู่ลูกค้ายังไม่ได้เป็นคนผิด
<chuckles>
เออ
ค่ะ
ที่สำคัญคุณหมอพอสองปีปุ๊บพอปีที่สามบริษัทจะออกหนังสือเตือนค่ะว่าถ้าคุณมีเคลมด้วยโรคเหล่านี้ต่อเนื่องอีกปีนี้ปีหน้าบริษัทจะบังคับจ่ายนะ
อืม
copay สามสิบเปอร์เซ็นต์บอกลูกค้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่มีเจตนาปีหนึ่งปีสองอ่ะคุณก็หยุดปีสามสิถูกไหมแต่แต่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าปีนี้เขาเข้าด้วยอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเอเอเอ simple disease มันก็หลุดนะคะมันก็คือไม่ได้เป็นสามปีต่อเนื่องค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคเนาะจ้า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อย่างมีนะคะมีคำถามอย่างอื่นอีกไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะนะคะอ่าจริงๆอาจารย์ก็อยากจะปิดห้องแล้วเนอะเพราะว่าน้องคนอื่นที่เขาเป็น staff นะคืออาจารย์อยู่ค่ำอยู่ดึกอยู่แล้วนะคะเพราะสอนทุกเย็นอยู่แล้วนะโอเคนะคะก็อย่าลืมนะคะนะหวังว่าคงไม่มีใครเนาะถ้าเกิดว่าใครที่อาจารย์เห็นอยู่ในนี้เนาะแล้วลืมลงทะเบียนนะคะแต่ว่ามีชื่ออยู่นะอ่าอาจารย์ก็อาจจะแบบอ่าไปตามมาลงทะเบียนให้หน่อยนะเอออะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> แต่ถ้าทางดีๆดีที่สุดนะคะก็ให้มันครบทั้งสามไฟล์เนาะอ่านะจะได้ไม่มีปัญหาเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะนะคะจริงๆงั้นขออนุญาตนะคะถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วนะคะอย่าลืมโหลดเอกสารไปก่อนเนาะแล้วก็ในส่วนของเอ่อโบชงโบชัวอะไรนะคะเดี๋ยวก็ทางเอ่อเอเจนซี่นะคะก็น่าจะไม่เกินก็คงคงจะเป็นวันวันที่เจ็ดที่เป็นวัน launch เนาะโอเคนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะอ่านะวันนี้รวมสตง staff ก็ประมาณสี่ร้อยนะคะโอเคไม่ได้ cap ตอนที่มันคนเยอะที่สุดโอเคนะคะ
Recording stopped.
ขอบคุณค่ะนะคะอ่ะยังมีคนยกมือใช่ไหม
ถามเรื่องค่าห้องอะครับ
ครับว่า
ที่ มันคือพันห้าเอ่อสามพันอะไรนี้ใช่ไหมครับก็คือส่วนส่วนที่ก็คือออกเองใช่ไหมครับในวงเงินห้าล้าน
ค่ะ ถูกต้องค่ะก็เราอันที่ค่าห้องอืม
อืมแล้วที่สองเท่านี้มันอัพค่าห้องด้วยไหมครับหรือว่าเฉพาะแค่ส่วนส่วน
ไม่ค่ะเฉพาะแค่ส่วนค่ารักษาพยาบาล
อ๋อ อย่างนี้ก็คือ
คือวงเงินวงเงินนะคะจากห้าล้านอ่ะเบิ้ลเป็นสิบล้าน ค่าห้องมีแค่
อ่า
ไอ ซี ยู ค่ะ
อ๋อก็คือว่าค่าห้องก็คือสามพันก็คือสามพันตลอดไม่ว่าจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันก็เหมือนกับ
คือคืออย่างนี้ค่ะที่เบิ้ลขึ้นมาคือ ที่อืมอาจารย์ไม่รู้คุณเข้ามาแต่แรกหรือเปล่านะที่บอกว่าถ้าป่วยเป็นโรคเจ็ดโรคเหล่านี้ค่ะ มันค่ารักษาค่ายาค่าอะไรถูกไหม
ถูกถูก
บางทีเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ค่ายาตอน admit นะเพราะเราคุ้มครอง ทั้งสิบสามหมวดไงเป็น follow up ต่อเนื่องอะไปทำคีโมไปอะไรมันไม่ได้นอนนี่
อ่า
<laughs> ถูกไหม
อ๋อ
เออ ใช่ไหมเออมันไม่ได้นอนอ่ะเออ
คือค่าห้องมันก็เลยดูน้อยมากเลยสามพันคือมันเหมือนต้องออกเองอะไรอย่างนี้
อ่ะต้องต้องต้องเลือกเอาค่ะ เออต้องเลือกเอานะบริษัทดัมค่าห้องแค่นี้คือเอาง่ายๆนะคะค่าห้องอ่ะลูกค้ามีสิทธิ์เลือกเนาะว่าลูกค้าจะนอนห้องถูกห้องแพงแต่ค่ารักษาพยาบาลลูกค้าไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ
อืม
ค่ายาลูกค้าไม่มีสิทธิ์เลือกว่าหมอเอายาถูกๆก็ได้
อืม
ไม่ต้องหายก็ได้ถูกไหมแต่ค่าห้องลูกค้ามีสิทธิ์เลือกนะแล้วค่าห้องมันตายตัวถามว่าถ้าลูกค้ามีค่าห้องสมมติมีมีฉบับเดียวห้าล้านค่าห้องแค่สามพันไม่พอหรอกเออ
อืม อ่า
เออเขาเขาเข้าโรงพยาบาลอ่ะค่าห้องค่าห้องห้าพันเขารู้แน่ๆว่ามีค่าห้องเกินวันละสองพันสองพันสองพัน ถูกไหม
อืม
เออ อ่า
ก็
เวลาเวลาเรามองเราต้องคือคือถ้าเขาค่าห้องสูงนะคะเบี้ยเราจะสูงกว่านี้ <laughs> เบี้ยเราจะสูงกว่านี้นะคะเออนะ
อ่าครับ ครับ
โอเคค่ะยังมีอื่นอื่นไหมอ่า ถ้าไม่มีออกได้เลยค่ะออกได้เลยค่ะทำข้อสอบเสร็จออกได้เลยนะโอเค ครับ ว่า ครับ อ๋อไม่ไม่คือเปลี่ยนเป็นรายปีได้ค่ะ <laughs> แต่หมายถึงว่าในนั้นน่ะมัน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 เขียนว่าอ่ารายปีปีแรกปีแรกนะคะงวดการชำระเบี้ยปีแรกคือรายเดือนและรายหกเดือนแล้วก็วงเล็บว่าตลอดสัญญาก็คือได้เป็นแค่สองงวดนี้ เออ ครับ ครับ อ่ามีอย่างอื่นอีกไหม <laughs> ถ้าไม่มีนะคะ โอเค วันนี้วันนี้นะคะมี staff หลายท่านเลย staff เอ่อ เจ้าหน้าที่